ไพศาลเผยความถูกต้องครั้งแรกของรัฐบาลประยุทธ์หลังสองปีที่ผ่านมาวอดวายแทบไม่เหลือ นายไพศาลพืชมงคล อดีตที่ปรึกษาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าการเปิดประเทศเป็นความถูกต้องครั้งแรกของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์แต่ยังต้องฝ่าฟันการต่อต้านจากพวกหมออำมหิตอีกไม่น้อยประเทศไทยปิดประเทศต่อไปไม่ได้อีกแล้วเพราะสองปีมานี้ก็ชิบหายวายวอดจนแทบไม่มีอะไรเหลือแล้วการเปิดประเทศโดยปลอดภัยเป็นความจำเป็นเร่งด่วนมนุษย์จะต้องอยู่ร่วมกับโคบ้าไปอีกนานเหมือนกับไข้หวัดใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ติดเชื้อก็หายได้ในเวลารวดเร็วโดยการใช้ยารักษาซึ่งมียาอยู่มากมายไม่ใช่โรคระบาดที่เป็นแล้วจะต้องตายเสมอไปและร่วมสองปีมานี้คนไทยก็ตื่นตัวรู้วิธีป้องกันความปลอดภัยเป็นอย่างดีวันก่อนพลเอกประยุทธ์พูดว่าเปิดประเทศไม่ดีแล้วก็จะปิดฟังแล้วก็ใจหายไม่ควรออกอาการแบบอ้วนเสียวทำให้กองเชียร์ขวัญเสียเปล่าๆจนมุ่งมั่นเดินหน้าด้วยความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่และแนะนำมาตรการความปลอดภัยทั้งหลายอย่างต่อเนื่องยกเลิกรายงานคนป่วยได้แล้วเพราะไม่เห็นประโยชน์อันใดและไม่มีใครเชื่อถือด้วยเราจะเปิดประเทศคืนประเทศไทยที่เป็นปกติให้กับทุกคนแล้วเดินหน้าไปด้วยกันขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ